안녕하세요 สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้สามสาวพอพับเกาหลีเนี่ย
อะไรนะบอสซัม
เคยเป็นบับเบิ้ลใช่
แก สิ
บับเบิ้ล วันนี้เราจะไปเที่ยวกันมากมายหลายที่นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ MRT สีลมที่แรกที่เราจะไปวันนี้ก็คือคาเฟ่ว่าการเดินทางอันแสนยาวไกลเพราะมันไกลมากเราต่อรถหลายต่อมากทุกคน ตอนนี้กำลังรอแก๊ปนะคะทุกคน เพราะว่านั่งคิดดูแล้วแบบเรียกแก๊ปมันถูกกว่านั่ง BTS ต่อ แล้วก็หารกัน3คน ชุดของเราในวันนี้
แกขับเร็วมาก
เหมือนเราโปรโมทแอปให้เขาเลยอะ <laughs> ไม่มีอะไรนะทุกคนแค่ถ่ายเฉยๆ วันนี้เราแมสหลากสีนะคะ เป็นคอนเซ็ปต์อะไรไม่รู้นั่นแหละ ตอนนี้เราอยู่ที่ไอคอนสยามแล้วนะคะ ฉันกับสายไหมรับบทแบบไม่รู้อะไรเลยเดินตามน้ำฝนอย่างเดียว ไม่รู้เลยว่าต้องไปทางไหน ชุดคุณเขาจัดเต็มเหลือเกินค่ะ พบกับช่วงหลงทาง with Kiwi Sarah อีกแล้วนะคะ เราเดินมาผิดทางอีกแล้วกลับมาที่เดิมค่ะ
เราจะไม่ร้อนเพราะจะมีร่มร่มทิพย์
และอากาศก็คือสุดๆไปเลย ถึงแล้ว น่ากินเวอร์ เบื้องหลังรูปสวยๆนะคะทุกคน เตรียมตัวนะคะ โอ้โห อย่างร้อน นี่ค่ะมุมหาทำของคนที่มาที่นี่คือร้อนมาก มันอยู่ตรงนี้แบบขึ้นมาข้างบน
โมเดลได้ปะ
เอาเท้าขึ้นมาแต่ว่ามันก็จะแบบกระไรอยู่
สอน step ในการโพสท่าหน่อยค่ะ เท้าคางมีอะไรอีก จับผมเท้าคาง
จับผม
เออได้
초콜릿은 달콤해 달콤해 달콤해.
เราหาทำที่คาเฟ่เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปนิทรรศการอะไรนะเพื่อน
ชื่อ blooming อะไรสักอย่างแต่ว่าของนักวาดที่ชื่อ Give Me Milk
เราลืมบอกเลยว่าคาเฟ่ชื่ออะไร คาเฟ่ที่ไปเมื่อกี้ชื่อคาเฟ่ซูนะคะ อยู่ซอยเจริญนคร 7ก็เดินไปเรื่อยมันก็จะมีป้ายบอกทางอยู่นะคะ
เจรคอน 7
ทุกคนก็ สามารถไปถ่ายรูปกันได้ ไปจ้า อย่าหาทำอ่ะ มาเดินอะไรตอนบ่ายโมงดูพระอาทิตย์ ส่องตรงมาที่หัวของเรา
ตะวันเบิกฟ้า กินแล้วเริ่มจำใช้
ตกลงก็คืองานชื่อ Blooming Home นะคะ เอ๊ไปครับ
내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야.
ตอนนี้คือหิวข้าวมาก เราไปกินข้าวกันเถอะทุกคน
น้องไม่ได้กินข้าวเช้า
กินไปแต่เค้ก กินเค้ก สถานการณ์ตอนนี้คือเราได้ร้านอาหารแล้วนะคะ และเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า ดูเมนูก่อนเข้าร้าน เกิดวิกฤตการณ์ครั้งใหญ่ มันแพงมาก คือเราอยู่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ซึ่งเราอะเคยกินร้านนี้ที่แบบสาขาอื่นๆ แล้วมันไม่แพงเท่านี้ไง แต่มันทำไมที่นี่มันแพงจังวะ ก็นั่นแหละค่ะ โดนไปจุกๆ ตอนนี้เราก็กินข้าวเสร็จแล้วนะคะทุกคน เรากำลังจะไปสยามกันต่อจ้า ขอให้วันนี้เราได้เจอโปรเจกต์น้องพีพี สาธุไม่รู้จะได้เจอไหมนะ เพราะมันเป็นโปรเจกต์ที่แบบ อยู่ตรง BTS อะไรอย่างงี้ ถ้าโชคดีก็อาจจะได้เจอ ถ้าโชคไม่ดีก็ไว้มาใหม่ แต่ว่าวันนี้เราจะไปสยาม เราจะไปหาเคส AirPods ให้น้ำฝน แล้วเราก็จะไปกินโคตรยำกันจ้า Let's go
อีกแล้ว
กินข้าวยำอีกแล้วใช่ไหม คลิปที่แล้วเราก็กิน นี่ก็กำลังรอ Grab นะคะทุกคน ซึ่งรถเยอะมาก เราจะหารถเจอหรือไม่ 5 ก 5 กข 5 เมื่อกี้ใส่ไหมพูดว่าอะไรนะ
ทุกคนค่ะ ถ้าสมมติว่ายอด subscribe ถึง100,000นะคะกีวีจะเต้นเพลง
ฮะเมื่อกี้ไม่ได้พูด
อะไรนะฉันเอานิ้วตีนไปแหพัดลม
แล้วลง
แล้วก็อะไรนะ แล้วก็อีกเพลงหนึ่งกีวีที่กีวีจะเต้นนะคะ เพลงกระต่ายกับเต่าด็อกแด็กด็อกแด็ก
เมื่อกี้ไม่ได้คุยกันไว้แบบนี้นะ เมื่อกี้ใส่ไหมมันบอกว่าถ้าช็อตไหนหน้าฉันสวยๆอ่ะให้แบบแปะชื่อ IG แบบใหญ่ๆไว้ตรงนี้เลยนะ
เท่าฝาบ้านไม่บอกว่าเท่าฝาบ้าน
นี่ กันไปกันไป
เต่าด็อกแด็ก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 
อยากกลับบ้านช่วยพาไปส่งที่บ้าน สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สยามแล้วเรียบร้อยนะคะ ไฟแช็กยังน่ารักเลยอะดูดิ ดูความปุกปิก
จริง ก็จะหมดตังค์
นี่ทุกคนได้คนละวง เฮ้ยอะนี่คือแหวนที่เราได้นะ โอ้ทำไมฉันสีเขียวอยู่คนเดียว ตื้อดึง แต่กำลังจะไปกินยำกันนะคะทุกคน เราสั่งน้ำเหมือนเราไปหิวน้ำมาจากไหนดูดิ ยำแซ่บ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  อร่อยมาก เรากำลังตัดสินใจไม่ได้ว่าเราจะทำยังไงกับชีวิตต่อไปคือเราอยากกินเจวันแต่ ไม่มีตังค์
เราต้องหาทางที่ถูกที่สุดไหมเราจะได้ save ตังค์
แต่คือถ้าสั่งมามันค่าส่ง23 บาทแต่ว่ากินเจวัน
เรารวยเราก็นั่งไปแล้วเราก็กลับเอง
อันเขา ไม่คือตอนเนี้ยอยากไปแต่ถ้าเรียกแกร็บมันก็แพงใช่ไหมแต่ถ้านั่งรถเมล์ไปอีนี่ก็กลับบ้านดึกไม่ได้แต่ถ้านั่งเรือไปอ่ะจากเจวันไปเรืออีกอ่ะมันจะไปยังไง จากเจวันอ่ะไปเรือเพื่อจะนั่งเรือกลับ มันก็ต้องนั่งแกร็บจากเจวันไปที่เรือ เราหาทำอ่ะทุกคนแต่เราจะได้กินไหมไม่รู้เลยเนี่ย
เฮ้ยไม่แล้วเมื่อกี้เขียนสอง
ทำไมมันสองอ่ะฉันกดไปแค่หนึ่ง
สรุปก็คือ สั่งแกร็บ คือค่าส่งมัน70 บาทด้วยแต่แบบพอหารกันแล้วมันตกคนละ20 กว่าบาทสรุปก็เลย สั่งมากินที่นี่อะไรวะเนี่ยงงเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแต่ว่าสุดท้ายก็ได้กินนั่นแหละโอเคตอนนี้ก็คือสั่งแกร็บมาแล้วก็รอเย
เย้เราได้กินเจวันแล้ว
ได้แล้วจ้า
เข้าใจแล้ว
คือมันเป็นถุงเว้ยเราจะกินยังไง
ก็คือ
ต้องทำยังไงอ่ะน้ำฝน
กลับไปกินที่บ้านได้แค่อย่างเดียว เรียกแกร็บด่วน
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน แล้วก็ได้น้องไปกินที่บ้านเพราะว่ามันไม่มีจาน ไปแล้วกลับบ้านรอแก๊ปอีกแล้วชีวิตเราเหมือนแบบดำเนินด้วยแก๊ปอะ
ไม่มีช้อนไม่มี ด้วย ทุกคนรู้ไหมว่าสะพานนี้เสียงดังเนาะเพราะว่า รถบัส
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เพราะว่าสะพานวิทยุ
เพราะว่า
คือสายไหมพยายามจะเล่นมุกว่าสะพานนี้เสียงดังเพราะชื่อสะพานวิทยุวิทยุเท่ากับวิทยุเสียงดัง งงไหมเออเราก็งงเหมือนกัน
เสียงดังมากเลยเบาๆหน่อยได้ไหม
ฉันควรจะขำหรือว่าแล้วคุณล่ะ ฮุลลา
คึกมากนะวันเนี้ย
ฮุลเลฮุลเลฮุลเล เฮ้ยอวดแหวนใหม่ กระดุงกระดิ่ง
เหมือนกันเลย
อายะอายะอายะ โอเคตอนนี้ก็ถึงที่หมายของเราแล้วเรากำลังจะกลับบ้านนะคะทุกคน
ฉันหาจะแทง
bye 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 เร็ว
ขอบคุณค่ะ